สวัสดีครับเบิร์ดพาหลอนครับ วันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคน ไปดูการนั่งห้างของเพื่อนๆล่าท้าผี 5 แก๊งที่ผมหยิบมาให้ทุกคนดูกันของไทยเรา เขาก็จะไปเจออะไรแปลกๆในป่า ซึ่งเราไม่ได้สัมผัสกับป่าเหมือนพวกเขา อาจจะไม่คิดว่าสิ่งเนี้ยมันคือความจริง แต่ลองไปดูกันครับว่า สิ่งที่คนเห็น มันอาจเป็นความจริงก็ได้นะครับ ไปดูกันครับ 5 แก๊งนั่งห้างกลางป่าครับผม มาดูช่องแรกกันก่อนครับทุกคน นี่คือช่องแรก นี่คือช่องของคุณสอนครับ Gx too ใครยังไม่ได้ไปกดติดตาม เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูช่องเขาได้เลยนะครับผม สนุกเหมือนกันครับช่องเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเข้าไป กลับไปขึ้นห้างกันอีกครั้งหนึ่งพี่ รู้สึกว่ามันจะตึงเกินต้านไปแล้วพี่ เราไปกันเลยดีกว่าครับ นะนี่ป่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เดี๋ยว ขึ้นห้างก่อนดีกว่าเว้ย หลอน <coughs> ทีนี้พี่มันมีเสียงเหมือนตัวอะไร ยับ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 อยู่ข้างล่าง นะ ความสูงไม่ใช่เล่นๆนะครับพี่ๆนะถ้าพัดตกลงไป ยังไงมึงพิการแน่นอนนะถ้าลงไม่ดีเอาหัวลง มึงสมองทะลักแน่นอนพี่ยังไงก็ตาย เสียงคนเดินว่ะ
เสียงคนเดินทุกคน เฮ้ย มาแล้ว
เป็นลุงคนเดิมนะครับผม ครั้งที่แล้วผมก็เจอลุงคนนี้แหละครั้งนี้มันก็ยังมาอีก
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ เป็นชายแก่ทุกคน
มันขึ้นห้างผมไม่ได้หรอก
เขย่าเขย่า
เฮ้ย อย่าขึ้นมานะเว้ย สับโบดี
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือเป็นอะไรนะพี่นะ ผมจะพูดภาษากะเหรี่ยงกับมันดูนะ
โอ้คุณสอนพูดภาษากะเหรี่ยงได้ด้วย
มันคล้ายๆกับ ทรงมันคล้ายๆกับคนกะเหรี่ยงแถวเนี้ยพี่
เก่งมาก
นะ แต่ว่าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านผมนะครับ มัน ไม่รู้ว่ามันมาทำอะไรกลางป่าพี่ เฮ้ย ผมเข้าใจครับพี่ๆก็ห่วงว่าผมจะเป็นอันตรายอะไรแต่อีกใจหนึ่งพี่ๆก็อยากจะรู้กันแน่ก็อยากจะรู้กันแหละว่าไอ้ลุงคนนี้เป็นใครกันแน่ ก็ เราพิสูจน์กันเลยดีกว่า นะเพราะว่าผมพิสูจน์ดูแล้วนะพี่นะไม่ปล่อยให้พี่ๆคาใจนะครับอันไหนผีผมก็บอกผีอันไหนคนก็บอกคน ลุงมาทำอะไร มาทำอะไรครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่ผีก็หลอนนะเนี่ย
มันมาแล้วพี่
ต่อให้ไม่ใช่ผีก็เถอะอันเนี้ยถ้าเกิดว่านะ
เสียงเหมือนตัวอะไรกรี๊ดทางด้านนู้น ยังไม่สดด้วยมึง
เฮ้ย
มึงมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
มีเท่านี้ ของคุณสอน ไปดูเต็มๆในช่องเขาได้เลยนะครับทุกคนสนุกสนุกแต่ผมตัดบางส่วนมาให้ ไปดูช่องต่อไปครับการนั่งห้างนี่ครับเกียร์8โกด สุดยอดช่องนี้ก็สุดยอด เข้าไปรับชมกันได้นะครับคลิปเต็มมาดูได้ในช่องนี้ได้เลยนะครับผมถ้าชอบแก๊งไหน เข้าไปได้เลยไปดูของเกียร์8โกดกันครับนั่งห้าง
ครับ
ต่อให้เจออะไรก็ลงไม่ได้เลยนะครับทุกคน
กฎของการเดินป่าเนี่ยคือถ้าขึ้นแล้วห้ามลงนะครับต้องตัดอุ้ยคือผมตื่นเต้นมากเลยจะได้นั่งห้างครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ใช่
อ๋อสร้างห้างก่อน หูสูงนะเนี่ย
เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ ทำห้างเสร็จแล้วนะครับซึ่งห้างเราจะอยู่ตรงโป่งนะครับตรงบริเวณนู้นนะที่เราสำรวจเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ
เคยมีประวัติเสือสมิงครับพี่
ครับ
มี
คือเพราะว่าข้างหลังนี้มันเป็นโป่งดิน
เสือสมิง
นะครับเพื่อนๆ
ถ้าเจออะไรนะพี่อย่าโดดลงจากห้างเด็ดขาดนะ
ไม่โดดครับโดดลงไปตายอย่างเดียวครับ เฮ้ยมันเหมือนมีเสียงคนเลย
เห็นไหม
เสือร้อง
เสียงเสือ
มันร้องตรงไหนวะ เงียบเงียบเงียบ โอเค
เสียงเดินรอบเราเลยอะพี่
ใช่เสียงเดินรอบเลยอะ
เสียงเดินรอบเลย
นี่ คนนะเนี่ยอ่ะเฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ใช่ มันเหมือนมีเสียงคนเดินเลย ดูความสูงนะครับ
สูงจริงๆนะพี่
เฮ้ย เสียงใครวะ
เฮ้ยพี่
เดี๋ยว
อุ้ยหลอนว่ะ หลอนอ่ะ
เดี๋ยวแบบเพื่อนดูนะ ปิดไฟดวงหนึ่งดิ มันจะเห็นเราเปล่า
ไป เฮ้ย ยังอยู่ไหมพี่
ไม่รู้อยู่ไหม ยังอยู่ไหม
อยู่ไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ยังอยู่ไหมครับ มันยังอยู่อ่ะตัวอะไรวะ
อยู่
ตัวอะไรพี่เพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
พี่อย่าลงนะพี่อย่าลงนะ
เฮ้ย กูหลอนว่ะ
ผมบอกแล้วพี่ผมไม่อยากนั่งห้าง
กลัวว่ะ ใช่ไหม
พี่ เสียงสัตว์เดินข้างล่าง
เฮ้ยไม่เสียงคนเดินว่ะ
เสียงสัตว์
เสียงคนหรือเสียงสัตว์วะ
เฮ้ย นั่น
เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะเพื่อนๆ
ใกล้ๆเวลาประมาณนี้ผมไม่กลัวชิบหายเลยไม่นั่งห้างนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันจะเห็นเราหรือเปล่าเบิร์ต
ไม่รู้พี่
เฮ้ยเสียงคนเดินรอบเลยว่ะ
คือเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่อยากนั่งห้างไงพี่
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวพวกผมกับน้องเบิร์ตเนี่ยจะขอขมาลาโทษก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้โดนหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเจอในสิ่งที่เขาแบบเราไม่ได้ขอเขาหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยพวกผมจะขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะครับไม่งั้นนอนไม่ได้แน่คืนนี้ อ่ะเบิร์ดพูดตามพี่นะ
ครับ
ข้าพเจ้า นายหนึ่ง
ข้าพเจ้านายเบิร์ต
ขอขมาลาโทษ กับเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอขมาลาโทษกับเจ้าป่าเจ้าเขา
ขออนุญาตลงนะครับกลับบ้านดีกว่าเพราะต้องเดินทางไปอีกประมาณสัก
โอ้แต่พอตอนกลางวันนะ
เกือบชั่วโมงนะครับเดินป่าออกไปนะครับผม
มันร่มรื่นเนาะทุกคน ผมชอบมากเลยอะป่า แต่ไม่ชอบตอนกลางคืนดูแล้วน่ากลัวถ้ากลางคืนดูแล้วน่าจะน่ากลัวครับทุกคน โอ้ยแก๊งที่2ของวันนี้สุดยอดโคตรชอบเลยเกียร์8โกสสุดยอดครับผม ถ้าชอบไปดูคลิปเต็มของเขา และนี่เป็นแก๊งที่3ที่เราจะไปดูเขานั่งบนห้าง ว่าเขาจะเจออะไรไหมนี่ครับ ไปกับดิด เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับผมมีเยอะแยะมากมายคลิปวิดีโอของเขาเกี่ยวกับป่าเนาะทุกคน ชอบชอบชอบ แก๊งนี้ก็สนุกครับไปดูกันครับ
ครับซึ่งวันนี้เราสองคนก็จะไปขึ้น ห้างเสือสมิงกันนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วอาจารย์ได้ไปกับสสเต้นะครับ เป็นยังไงบ้างอาจารย์ที่ขึ้นไปห้างครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเจอสัตว์ใหญ่นะฮะเราไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ประเภทไหนนะ
ครับตอนนี้ผมกับอาจารย์ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะโอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะผมอะ เดี๋ยวอาจารย์ลองเอาไฟฉายมาส่องดูเสียงเหมือนอะไรเดินอยู่ข้างล่างอาจารย์ได้ยินเสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่าเหมือนมันเดินรอบๆข้างล่างอะรู้
ไหนต้องลองไปดูเอาไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉาย
นะครับเหมือนอะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้นะฮะ เฮ้ยดิ
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนชัดมากเลย
มีคนมาเขย่า ต้นไม้นะครับ มีคนมาเขย่าต้นไม้นะทุกคน
เฮ้ย ใครเขย่าวะอาจารย์
สวัสดีครับ นะ
ใครเขย่าวะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์ระวังนะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ดิ ตัวอะไรไม่รู้เขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
ทุกคนเจอไหมตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้โหอาจารย์โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
เดี๋ยว
ทุกคนอาจารย์ส่องให้หน่อยดู
นะ
นั่นนะมองหน้าเราด้วยกระพริบตาด้วยอาจารย์โอ้ยเหี้ยน่ากลัวยิบหายเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยไอ้ดิ
อะไรวะ อะไรวะอาจารย์ อะไรวะ
เอาหาย
ไหนเฮ้ยหาย
แล้วอะ หายไปแล้วนะครับ
ทุกคนมันหายได้ด้วย
นะ
เฮ้ย อาจารย์เอายังไงดีวะเราสองคน
โอ้โหน่ากลัวมากเลย ก็เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
เมื่อกี้มีเสียง
ทุกคนได้ยินเสียงไหมอะไรร้องวะอาจารย์
เหมือนหมามันกัดกันด้านนู้นแล้วมันร้องนะ น่าจะบาดเจ็บแล้วครับ
เหมือนตอนเนี้ยเจอกับร่องรอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนดูอาจารย์
นี่ อันนี้มัน
รอยอะไรก็ไม่รู้ครับนี่
เหมือนเมื่อคืน
ใช่ไหม
นะที่มัน
นี่
มาเขย่า
แล้วก็ตรงนี้ครับนี่แล้วก็เต็มไปหมดเลยครับนี่ทุกคน น่าจะเป็นตัวเมื่อคืนไหมอาจารย์ เนี่ย
แน่นอนต้องเป็นตัวเมื่อคืนอยู่แล้ว
นี่ครับทุกคนรอยเนี่ยไม่ใหม่เลยครับนี่ แล้วก็อาจารย์บอกว่าเจอฝั่งนู้นอีกนะครับนู่นฝั่งข้างหลังอาจารย์เลย
ไปกับดิด มีเท่านี้ สนุกครับผมทุกคนในป่าเนาะ ไปรับชมเต็มๆได้ที่ช่องเขานะครับ มาดูคลิปที่ 4 กันครับผม จากช่อง เบส เบสเหรอครับผมเบสเบสคนเดินป่า น่าจะใช่ถ้าสะกดผิดขออภัยด้วย นี่ครับผมเข้าไปดูกันได้เพื่อนๆ นี่เลยครับผมเกี่ยวกับป่าทั้งนั้นเลย ไปดูกันครับว่า
เราก็ได้กินข้าวมาเรียบร้อยแล้วครับ เราไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรกินแล้วนะครับ
อืม
ไปถึงก็ขึ้นห้างเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย6 โมงแล้วนะครับ ประมาณ5 โมง 6 โมงแล้วนะครับ
อืม ใช่ใช่
ก็เดินไปถึงนู้นก็มืดพอดีเลยนะครับ
ใช่พี่
ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยมืดสนิทแล้วนะครับ ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะครับ นี่พี่1 ทุ่มเหรอ2 ทุ่มแล้วครับ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วนะครับ นี่พี่ เราขึ้นมาอยู่บนห้าง โอ้โหบรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ
จุดดูว่าถ้าสมมติมันจุดได้ก็มันเป็นของ
ว่า เย่หมอชนะแหละ
เป็น ภาษา
ฮะ
กะเหรี่ยงปะ
เป็นคน
เอาคืนนั่นแหละ อ๋อ
เขาบอกเขาหาสัตว์ป่านะ
สัตว์ป่าเป็นคนกะเหรี่ยงนะ
เป็นคนกะเหรี่ยงนะ
กะเหรี่ยง ที่เราดูนี่คือ
ระดับไม่อ้วยบ่ เขาบอกว่า เขาไม่มีไฟฉายนะครับเขาอยู่ป่ามานานละเหมือนเขาจะชินแล้วด้วย แล้วนะโอ้บุคแหละ อ๋ออยู่ป่าลึกนู่นนะ
เขาอยู่ข้างบนนู่นนะพี่
ลงมาหาสัตว์ป่ากินนะครับ ยี่จ้าแล้วอยู่น้องแจ่บ่มาเด้อ เอามาเดินน้องแจ่บ่ อ๋อ ผมยาวเฟ้ยเลย มาหาสัตว์ป่า ผู้ชายนะครับ
อันนี้เป็นคนมาหาสัตว์ป่าทุกคนไม่ใช่ผี แต่หลอนไหมล่ะ
ใช่ไหม
มากลางคืน
คนที่
คนแน่นอนอ่ะ
คนไม่ใช่ผี
แบบ พูดคุยกับเราอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผีแน่นอนนะพี่
ใช่แต่เราก็ไม่ลงไปหรอก
แล้วแต่ไม่เชื่ออ่ะ
เขาคุยกันอยู่
ไม่กลัวอะไรอ่ะอยู่ป่า ท้ายเหรอ เนลิสายแล้วเนยไกเหรอ เดี๋ยวกลับแล้ว
เขาบอกเขาจะกลับ
มันถามว่าเรามาทำอะไร
เกมไม่เลิกกวยตาล่ะ
ยิ้มไม่แล้วกู เยยูจะพูดจะเคอเดมิซิละแต่ว่าอย่าข่าเอะ ผมบอกเขาไปว่าผมมาหาดูสัตว์ป่านะครับแต่ว่าไม่ได้ ยิงนะครับ
ไม่ได้ทำร้ายยิงนะครับ
ท้ายแล้วกลับแล้ว
เขากลับไปแล้วนะพี่
เดี๋ยวผมกับเพื่อนเดชเนี่ยจะขอตัว ปิดคลิปก่อนพี่ เผื่อว่า ยังไงเนี่ย เราเจอเหตุการณ์เดี๋ยวเอาขึ้นมาถ่ายอีกทีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เรายังไม่นอนกันหรอกพี่ เพราะว่าเรา อยู่ในป่าเนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้สักอย่าง
นี่เขาเป็นคนที่ อยู่กับป่านะทุกคน เขาเป็นคนที่สัมผัสอยู่กับป่า เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการออกป่าในแต่ละครั้งอะจะเจออะไรบ้างอะทุกคน โอ้โหชอบอะ นี่ครับผม ช่องสุดท้ายของเราในวันนี้ช่องน้ำบ้านๆครับผม ก็เป็นสาย adventure เหมือนกันนี่เดินป่านั่งห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปดูกันกับการไปนั่งห้างของคุณน้ำครับไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกแล้วเนาะวันนี้น้ำก็จะมาห้างนะคะห้างที่น้ำเคยมากับน้องเด่นเนาะวันนี้น้ำไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับน้องเด่นอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้ครับ จะรับประทานอาหารก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติเนาะรู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยวังเวงมากเนาะพี่น้ำเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตะวันก็ตกดินแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ตะวันตกดินแล้วน้ำกับน้องเต้ก็ผูกเปลกันเสร็จแล้วเนาะ
อืม ไม่รู้ อืม
ต่อไปเราก็
ใช่ครับ ปกติที่จริงเราก็ไม่ควร
จะหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะคะ
อืมอ่ะ
ที่จริงแล้วเราก็กินข้าวมาเสร็จแล้วแหละที่บ้าน
อาทิตย์
ตอนนี้มันก็ เหมือนจะดึกมากแล้ว
ดึกมาก
ดึกมากแล้วเนี่ยมืดสนิทเลยค่ะทุกคนมืดไวมาก เด่น เด่นเด่น เสียงใครเหมือนมาเรียกอะ
มีคนเรียกทุกคน มีอะไรบางอย่างมาเรียก เฮ้ย
ลองไอ้นี่ดูดิ ไหนอะ เนี่ยนะ
เนี่ย
เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเอ่ย
โอ้กลางค่ำกลางคืน
คุณเห็นไหม
ใครก็ไม่รู้อะ เป็นลุงแก่ๆอะ เขาก็เฉยเลยนะ เขาเรียกเราสองรอบมั้ง ใช่ไหมเด้
ใครอะ
นี่
ใครอะ อ๋อเอออะไรนะ
ไม่รู้เขาจ้องเรานะเด่น
เห็นอยู่ที่ไหน
น่ากลัว
อือหือ
เอาเดี๋ยว
ดูดิ
ทุกคนเห็นไหม
เห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ย
น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า ถ้าทางนั้นเป็นคนน่ะ
เด่นลองถามมาดิ
เขาก็ต้องมีไฟฉายหรืออะไรส่องขึ้นมาบ้าง
ใครอะ
เขาไม่ได้พูดภาษาไทยเนาะ
เขาพูดว่าอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่อง
ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน
คืนนี้น้ำถ่ายให้เห็นจะๆเลยนะ
ไม่รู้ว่าใครมันเลย
ไม่รู้ว่าใครนะมาเรียกนะทุกคนแต่
เป็น ลุงตาแก่คนหนึ่ง
ว่าน้ำกับน้องเด่นไม่กล้าลงแน่นอน เมื่อกี้เหมือนเราหลับไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
นั่งอยู่กันเว้ยนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เขาเดินไปแล้วนะ เขาเดินไปแล้ว นี่น้ำจะส่องไป ให้ดูเลยนะ
อืม
โอ้โหสวยมากเลยเช้านี้ทุกคน
โอ้โหบรรยากาศตอนเช้าเป็นไงทุกคน
สวยมาก เหตุการณ์เมื่อคืนก็น้ำเจอ คุณลุง แก่ๆอยู่คนหนึ่งนะทีแรกน้ำก็คิดว่าจะน่าจะเป็นคนเที่ยวป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วไม่น่าจะใช่เพราะว่าไฟฉายก็ไม่มี
ใช่
เนี่ยไฟฉายก็ไม่มี
อุปกรณ์ในการเที่ยวป่าก็ไม่มีคือเดินตัวเปล่าตัวปลิวเลยนะคะ
ครับผมมีแค่นี้ทุกคนบ้าน้ำบ้านๆครับ สนุกอ่ะผม ชอบนะผมชอบ แนวแบบ ไป ตั้งห้างบนป่าอะไรอย่างเงี้ยมัน มีอะไรที่แบบแปลกๆที่คนอย่างพวกเราที่อยู่ที่เราไม่เคยสัมผัสในป่า พวกเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าสิ่งที่เจอมันคือความจริง มันคือ จริงๆหรือมันคือผมว่า แต่ผมเอียงไป 70-80% นะครับผมเชื่อฮะ กับสำหรับในป่านะครับ ก็จบกันไปครับทุกคน โหโคตรสนุกเลยอะส่วนตัวผมชอบมากเลยเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับการนั่งห้าง ในป่า ผม ความรู้สึกผมอะผมให้ เกิน 80% ผมคิดว่าผมเชื่อนะ เพราะว่าในป่าผมไม่เคยไปสัมผัสจริงๆอะแต่ผมจากฟังเคยฟังจากเรื่องเล่าหรืออะไรเงี้ยผมค่อนข้างไปในทางเชื่อครับผมทุกคน แล้วมันก็สนุกด้วย มันก็สนุกจริงๆนะครับผม ใครชอบแก๊งไหนนะครับผมหรืออยากจะดูเต็มๆนะครับ เข้าไปดู ได้เลยนะครับ เข้าไปดูเต็มๆในช่องที่ผมขึ้นไว้ ตรงโปรไฟล์ผมได้เลย ผมทิ้งลิงก์ของช่องเขาไว้ให้ทั้ง 5 ช่องเลยนะครับผม เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ